ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านครับ เสียงอาจจะมีสะท้อนบ้างนะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์หูฟังอัดนะครับ แล้วมันอยู่ใกล้กับหูฟัง มันก็อาจจะมีเสียงสะท้อนบ้าง ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะ มาบอกนะครับถึงวิธีแก้ไขปัญหาเจ้า max33 นะครับสำหรับคนที่ ไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ อาจจะไม่รู้เนาะว่าไอ้ max33 เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่ผมเชื่อว่าใครหลายคนน่าจะผ่านตาแหละนะครับ เวลาเพื่อนๆไปดูคลิปต่างๆเนี่ย เวลาเลื่อนลงมาจะเจอคอมเมนต์ว่า max33 อะไรนะ ความหวังไม่สิ้นสุด max33 เริ่มต้นใหม่ อย่าท้ออะไรประมาณนี้ มันจะขึ้นต้นด้วย max33 ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตามด้วยประโยคภาษาไทย เป็นประโยคเป็นเหมือนคำให้กำลังใจอะไรสักอย่าง ซึ่งอ่านแล้วก็บางทีก็อีหยองวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆน่าจะเคยผ่านหูมาตาแล้ว ซึ่งไอ้คอมเมนต์เหล่านี้มันเป็นบอท มันเป็นบอท มันไม่ใช่คนนะครับ มันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งคนดูอาจจะไม่กระทบอะไรมากนะครับ อย่างมากแค่รำคาญสายตา หรือว่าหงุดหงิด แต่สำหรับยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์อย่างผมนะครับ ที่มียอด sub เยอะๆ หรือว่าคนดูคลิปเยอะๆเนี่ย บอกเลยว่ามันกระทบเยอะมาก กระทบอย่างแรกเลยคือ1นะครับ รำคาญมันนี่แหละนะครับ พอเราลงคลิปไปปุ๊บ เดี๋ยวมันก็เข้ามาเม้น เม้นที เม้นเป็น 10 20 30 40 ผมเคยเจอนะครับ 1 คลิปนะครับ มันเม้นสูงสุด 80 คอมเมนต์ จริงๆนะครับ มันเม้นสูงสุดคือ 80 คอมเมนต์ ต่อ 1 คลิปนะครับ ในระยะเวลาไม่ถึง 1 นาที อย่างที่ 2 ต้องมานั่งลบ 80 คอมเมนต์ อันนี้ผมพูดไปแล้วไปหรือยังช่างมัน ถ้าพูดไปแล้วก็ขอพูดซ้ำแล้วกัน ผมก็ต้องมานั่งลบ 80 คอมเมนต์นั้นนะครับ เสียเวลามานั่งลบ ข้อที่ 3 มัน ทำให้ภาพลักษณ์ของช่องดูไม่ดีครับ คนที่ไม่รู้ว่าไอ้ max33 เนี่ยมันคืออะไร หรือบางทีก็รู้แหละ แต่เขาคิดว่ามันแค่เป็นเว็บพนันแล้ว เขาก็อาจจะคิดว่าไอ้ช่องเนี่ยมันโปรโมทเว็บพนันหรือเปล่า ทีนี้มันก็จะส่งผลต่อหน้าตาครับ บางที ลูกค้าเข้ามาดูคลิปผม อ้าว ทำไม คลิปนี้ช่องนี้ถึงมีโปรโมท เว็บพนันออนไลน์นะครับ เขาก็จะไม่เอาแล้วนะครับ ไม่ยุ่ง ลูกค้าก็จะไม่สั่งไม่ให้ผมรีวิวนู่น หรือว่าให้ทำคลิปแบบนู้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องการสนับสนุนพวกเว็บพนันออนไลน์ ก็เนี่ยจะส่งผล ต่อเหล่ายูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยกระทบมาก และ อาจจะมีคำถามนะว่าถ้ามันกระทบอย่างเงี้ยทำไม พวกผมเนี่ยถึงไม่แบนมันไปสักทีนะครับ ไอ้พวก เข้ามา max33 อะไรพวกเนี้ย ผมบอกเลยว่า แบนจนไม่รู้จะแบนยังไงแล้วครับ แบนเป็นร้อยคนนะครับ แต่ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นบอทเมื่อ เราแบนไปปุ๊บ หรือ YouTube มันแบนไปปุ๊บ มันก็สมัคร ID ใหม่เข้ามา เมนเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแบนเท่าไหร่ก็แบนไม่หวาดไม่ไหวครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์กว่าการนั่งลบคอมเมนต์ด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งไอ้ปัญหาตรงเนี้ย YouTube มันก็แก้ไม่ได้นะครับ ตำรวจไทยก็แก้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เหล่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ YouTube นะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาฟังผมก็ดีนะครับ วิธีแก้ตรงเนี้ยมีแค่อย่างเดียวก็คือ เราทำได้แค่นั่งลบเท่านั้นครับ บางคนอาจจะใช้บอทช่วย หรือบางคนอาจจะใช้คำ เป็นคำที่แบบเราสามารถกรอกลงไปได้ เป็นคำต้องห้ามสำหรับช่องอะไรเงี้ย อาจจะ แม็กห้ามพิมพ์เลยอะไรเงี้ย เราก็สามารถกรอกไปได้แต่ อันนั้นก็ไร้ประโยชน์เหมือนกัน เพราะว่าบอทมันสามารถสร้างตัวหนังสือที่แบบ อาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ไปเรื่อยๆ สุดท้ายคำว่า max33 เนี่ยมันก็แบนไม่หมด สุดท้ายมันก็เข้ามาอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ทางเดียวที่ทำได้คือลบอย่างเดียวครับ บางคนอาจจะใช้บอท ช่วยด้วยในการลบ บางคนอาจใช้ AI ผมแรกๆก็ใช้ AI ช่วยนะครับ แต่พักหลังก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าคอมมันต้องรันตลอดเลยทีนี้ ผมก็มานั่งสังเกตอย่างหนึ่งคือไอ้บอทตัวเนี้ย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ฟังไว้นะครับ ถ้าใครมีปัญหา ใช้วิธีนี้ได้ผล ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือเจ้า max33 เนี่ย เวลาผมอัพคลิปไป1คลิป มันจะเข้ามาทันที มันจะเข้ามาทันทีเลย เหมือนแบบผมกดเนี่ย ดูหน้าจอผมนะ ผมกด โพสต์สาธารณะไปปุ๊บ เอาละ ไม่ถึง1นาที มันเข้ามาเมนแล้ว แล้วการเม้นของมันก็คือเม้นแบบ ถ้ามันมี10ตัว มันก็จะเม้น10ตัวรวดเดียว ถ้ามันมี100ตัว มันก็จะเม้น100ตัวรวดเดียว มันจะเป็นอย่างนั้น ภายใน1นาที แต่บางทีมันก็มา1ชั่วโมงนะ สงสัยมันขี้เกียจเหมือนกัน แต่ส่วนมากแล้ว เมื่อเราลงคลิปไปปุ๊บ ให้เรารอเลย1นาที เดี๋ยวมันมาเม้น ซึ่งตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่ง เมื่อมันเข้ามาเม้นปุ๊บ มันก็จะไม่สนใจแล้วว่าเม้นของมันจะอยู่หรือไม่อยู่ และมันจะไม่เข้ามาเม้นซ้ำเด็ดขาด เท่าที่ผมเคยเจอนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถอาศัยตรงเนี้ย ลบได้นะครับ และปัจจุบันนี้ ตั้งแต่อดีตแล้วกัน ตั้งแต่ไอ้ max33 ปรากฏตัวเนี่ย ทุกทีอ่ะมันจะมาเม้นแค่1 ID 1 user ต่อ1คอมเมนต์ใช่ไหม แต่ทุกวันเนี้ย ประมาณช่วงวันที่ 20 เดือน 3มันจะเริ่มมีการ advance ขึ้นนิดหน่อย ก็คือ 1 เม้นแล้วมันจะเข้ามาเม้นซ้ำๆซ้ำๆที่ผมว่าคือ1 user สมมติว่าเว้นไปปุ๊บ มันก็จะเอาอีก user หนึ่งเข้ามาตอบคอมเมนต์นั้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่มันก็จะแบบ1นาทีคือมันตอบรวดเดียวพรวดเดียวอย่างนี้ ซึ่ง มันจะทำอย่างเงี้ยเพื่อให้คอมเมนต์ของมันอยู่แถวบนๆ ซึ่งการที่มันทำอย่างเงี้ย มันคือจุดอ่อนอย่างหนึ่งปกติถ้ามันมาเม้น 20-30 อันต่อ1 user เราต้องมานั่งลบทีละ 1 อันใช่ไหม แต่ถ้ามันมาทำอย่างเงี้ย มันเท่ากับทำให้เราอะคลิกลบแค่1ครั้งก็หายไปเป็น 10 ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดมันตอบไปเยอะๆนะ ซึ่งตรงนี้แหละคือจุดอ่อนของมันอย่างหนึ่ง แล้วอาจจะมีคนถามว่า เอ้ย การที่มันมาคอมเมนต์เนี่ย มันช่วยให้ชนะอัลกอริทึมของ YouTube ได้ไม่ใช่เหรอ คลิปมันจะได้ดันๆขึ้น ก็น่าจะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ใช่ไหม ซึ่งบอกเลยนะ มันไม่ได้ช่วยดันคลิปเราเลยนะ จริงๆนะ เท่าที่ผมลองปล่อยมาดู มันไม่ช่วยดันคลิปของเราให้มันชนะอัลกอริทึมเลยนะครับ และผลเสียคือลูกค้ามาเห็นอย่างนั้นก็จะไม่จ้างเราเสียมากกว่า มันมีแต่เสียกับเสียสำหรับเรา แต่มันอะได้กับได้นะครับ โอเค วิธีกำจัดของผมอย่างที่บอกไปเนาะก็คือการลบ คลิป เอ้ย การลบโพสต์อย่างเดียว การลบคอมเมนต์นะครับ ซึ่งโอเค เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ เดี๋ยวดูนะว่า max33 มันทำงานยังไง อย่างคลิปนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ผมยังไม่ได้ปล่อย เดี๋ยวดูนะ คอมเมนต์ยังมีแค่ผมอันเดียวนะครับ ยังมีแค่ผม อันเดียว ซึ่งมาเดี๋ยวดูนะครับ ก็สิ่งที่ผมจะทำกับ max33 นะ เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะ ผมจะปล่อยคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะ โอเคครับ อันนี้ผมปล่อยไปแล้ว 3 นาทีครับ วิธีดูก็นะครับ ก็คือให้รีหน้าจะรีแบบ ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมารีตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะ คอมเมนต์ใหม่ นี่ครับ มาแล้วครับ max33 ความพยายามจะนำพาคุณไปสู่จุดหมาย ผมว่าน่าจะจุดจบมากกว่า ความล้มเหลวแค่ไหนก็ยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ ถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้ล็อกผลนะ กราฟการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากใจคุณประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอาล่ะ อันนี้มันเป็น คอมเมนต์ที่ เรียกว่า1 user เห็นไหม ตอน1คอมเมนต์ ซึ่งเห็นไหมมันเพิ่งมาวิ22 วิที่แล้ว ผมก็จะมานั่งลบอย่างนี้ ลบทีละอันเลย แต่ข้อควรระวังนะครับ ถ้าใครทำกับมือถือหรือบางทีทำกับคอมเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ มาอยู่หน้านี้ ระวังนะครับ คุณจะคลิกผิดนะครับ เป็นอนุญาต หรือว่าเพิ่ม ผู้จัดการ หรือว่าเพิ่ม มาตรฐาน อย่ากดตรงนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไง ถ้าเกิดกดไปปุ๊บ มันอาจจะเข้ามาแทรกแซงช่องของเราได้มากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนลบก็มีสติครับ กดลบไปเลยนะครับ จะลบตรงนี้หรือว่า มาลบตรงนี้ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าลบตรงนี้ดีกว่า พอเราลบไปแล้วปุ๊บ อันนี้มันเข้ามาประมาณเท่าไหร่10 กว่าคอมเมนต์นะครับ ก็นั่งลบไปนะครับ หรือว่าจะมาลบอย่างที่บอกนะลบตรงนี้ทีเดียวเลยก็ได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีเดียวจบนะครับ มาคลิกเนี่ยทีเดียวจบก็มีนะครับ ไม่ต้อง คลิกอะไรหลายต่อนะครับ ซึ่งการที่เราลบไปแล้วปุ๊บ มันก็จะหายไปเลยนะครับ แล้วมันจะไม่มาเม้นต่อ ข้อดีของบอทนี้คือมันจะไม่มายุ่งกับคลิปที่มันเหมือนทำงานไปแล้วนะครับ แล้วก็คือบอทอย่างที่ผมบอกเนาะ เวลาลงคลิปไปปุ๊บ ให้เพื่อนๆนั่งรอเลยประมาณ 1 นาทีถึง 5 นาที เดี๋ยวมันก็มานะครับ ข้อดีของบอทตรงนี้ ข้อดีแต่มันไม่ดีอ่ะ เข้าใจไหม ข้อดีแต่มันไม่ดีนะครับ ก็คือมันทำงานไว ไวกว่า FC ช่องของเราอีกอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม ไวกว่าคนที่แบบเม้น1เม้น2อีกอ่ะ นั่นแหละ ข้อดีของอันนี้คือมันมาไว เราลงปุ๊บ เดี๋ยวมันก็มา พอมันมาปุ๊บ เราลบปั๊บ สบายนะครับ คราวนี้คอมเมนต์ขยะก็หายไปแล้วนะครับ นี่แหละวิธีการจัดการของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่หายไปแล้วนะครับ ทีนี้คลิปนี้มันก็จะไม่ยุ่งอีกเลย มันก็จะ ไม่กลับมาคอมเมนต์นะครับ ก็โอเคนะครับ ทีนี้ก็ นี่แหละวิธีการจัดการของผมก็เป็นวิธีแบบง่ายๆเนาะ มันมาเม้นเราก็ลบนะครับ แต่คนอื่นอาจจะใช้ AI ช่วยหรืออะไรช่วย แต่ผมว่า ถ้าใครไม่ได้ลงคลิปบ่อย อย่างวันหนึ่งสัก10คลิป ก็อาจจะไม่ต้องใช้ AI ช่วยหรือบอทช่วยนะครับ อย่างผมเนี่ยลงวันหนึ่งมากสูงสุดก็ 4-5 คลิปก็ประมาณนี้นะครับ ทำประมาณนี้ก็โอเคนะครับ เพราะมันมาเร็วอยู่แล้วนะครับ ตอนขั้นตอนลงยังไงก็ใช้คนลงเนาะ เราก็นั่งดูสักแป๊บหนึ่งถือว่าเป็นการแบบ ตรวจสอบคลิปไปในตัว เดี๋ยวก็มันก็มาเม้น ก็ลบเลย โอเค อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้เลยนะครับ ใครที่กำลังประสบปัญหา max33 มากวนใจก็ แบบนี้แหละนะครับ เอาแบบนี้ไปก่อน เพราะว่า YouTube ก็ไม่ช่วย ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือช่วยตัวเองเท่านั้นแหละครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย